มีคนขอมานะครับก็เลยจัดให้นะครับมัสมั่นเนื้อน่องลายบอกเลยว่าทำง่ายมากๆ
ก่อนที่จะรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
โดยการเริ่มจากคั่วเครื่องต่างๆนะครับ ผมใช้หอมใหญ่นะครับโปยกั๊กแล้วก็อบเชยนะครับนำมาคั่วนะครับให้มันมีความไหม้ๆแบบนี้นะครับ ซึ่งการคั่วแบบนี้นะครับจะได้ทั้งกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติที่อร่อยเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นก็ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ ผมจะเคี่ยวเนื้อนะครับ โดยการนำเครื่องเมื่อกี้นะครับที่คั่วแล้วให้หอมนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ใส่เนื้อน่องลายนะครับย้ำว่าเป็นเนื้อน่องลายที่หั่นเป็นชิ้นนะครับ ติดมันนิดๆนะครับ จากนั้นใส่กะทิลงไปเล็กน้อยนะครับ เราจะทำการเคี่ยวเนื้อนะครับให้นุ่มนะครับ แล้วก็เคล็ดลับในการทำให้เปื่อยนุ่มเร็วขึ้นนะครับ ก็คือใส่สับปะรดไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็สับปะรดจะช่วยเพิ่มความหวานกลมกล่อมอร่อยด้วยนะครับ รวมถึงตัวมะขามเปียกนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความเปรี้ยวกลมกล่อมของตัวมัสมั่นนะครับ แล้วก็ทำให้เนื้อเนี่ยเปื่อยนุ่มเร็วนะครับ เราจะตุ๋นจนเนื้อเปื่อยนุ่มเลยนะครับนะ โดยจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ จากนั้นนะครับมาตั้งกระทะนะครับ แล้วก็ใส่กะทิลงไปนะครับ ให้เคี่ยวให้ตัวกะทิระเหยนะครับ แตกมันออกมานะครับ แล้วก็ใส่พริกแกงมัสมั่นสำเร็จรูปลงไปนะครับ ย้ำว่าเป็นสำเร็จรูปนะครับ เพราะว่าทำกินเดี๋ยวนี้ค่อนข้างยากนะครับ ก็คือซื้อสำเร็จรูปเลยจบนะครับ จากนั้นก็ผัดให้หอมนะครับ คอยเติมกะทิแล้วก็ผัดจนสีของตัวพริกแกงเนี่ยเข้มขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ถั่วคั่วลงไปนะครับ แล้วก็ผัดทุกอย่างผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ จากนั้นเติมน้ำตาลมะพร้าวนะครับ แล้วก็ ผัดทุกอย่างนะครับ จนน้ำตาลมะพร้าวละลาย แล้วก็สีมันจะเข้มขึ้น แล้วก็สวยงามหอมอร่อยมากๆนะครับ จากนั้นเนี่ยก็พอเนื้อนุ่มนะครับ แล้วก็ช้อนน้ำมันออกนะครับ แต่ถ้าใครชอบน้ำมันเยิ้มๆนะครับ ก็ไม่ต้องตักออกนะครับ พอเนื้อเปื่อยนุ่มก็ใส่พริกแกงที่เราผัดไว้เมื่อกี้ลงไปนะครับ แล้วเราก็ เคี่ยวต่อนะครับ โดยการเคี่ยวเนี่ยถ้าน้ำมันน้อยไปนะครับ เราจะเติมหางกะทินะครับ แล้วก็เติมหัวกะทิลงไปนะครับ แล้วก็เคี่ยวทุกอย่างนะครับ จนเปื่อยนุ่มเลยนะครับนะ อันนี้ผมเติมตัวกะทิลงไปนะครับนะ เติมเยอะนิดนึงนะครับ เพราะเราต้องเคี่ยวต่อ แล้วก็ใส่ตัวมันฝรั่งนะครับ ลงไป มันฝรั่งหั่นชิ้นใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็ปรุงรสนะครับด้วยน้ำปลานะครับนะ แล้วก็ตัวน้ำตาลนะครับ แล้วก็น้ำมะขามเปียกอีกนิดนึงนะครับ แนะนำให้ชิมรสชาติก่อนปรุงนะครับ จากนั้นก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ จนทุกอย่างเนี่ยเปื่อยนุ่มนะครับ แล้วก็เนื้อเนี่ยมีรสชาตินะครับ จากนั้นก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับ